เอาละครับว่าในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเห็นแล้วก็รู้เลยนะว่าจะเป็น วอกาชาแมนนะครับ เข้ามาใหม่นะ อ่ะวอกาชาแมนครับก็จะมีตั้งแต่เลเวล unique ระดับ unique เออ เป็นแล้วก็เป็น rare นะ unique ไม่สามารถใช้ท่า E ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางด้านของ rare นะ สามารถใช้ท่า E ได้นะครับ โดย status ตอนนี้เนาะ ก็เหมือน crit damage จะเยอะอยู่นะ crit rate ก็ถือว่า ดีครับ status เห็นไหมใส่ครบ สาม ส่วนได้ crit rate crit damage ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ หก ส่วนได้ all attack หนึ่งร้อย และ เอส พี อีก ห้าร้อย นะครับ ใส่ครบ เก้า ชิ้นนะครับ ได้เพิ่มอีก หนึ่ง ระดับนะ ใส่ครบ เก้า ส่วนสามารถ E ได้นั่นเองนะครับ ก็มาดูระดับ Regen นะ Regen ก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ เพิ่ม crit rate ขึ้น damage อยู่นะ แต่จะมากตามระดับเลย ระดับสูงสุดก็ ultimate ครับ ส่วนถ้าสมมติได้โบนัสเนี่ย วอกาชาแมนตอนนี้ก็คือจะได้โบนัสพิเศษสำหรับ ไข่ที่มาใหม่นะครับ เมื่อใส่ครบ หก ส่วนเนาะ ไปรับ status ถ้าเป็นระดับ rare ได้เพิ่ม crit damage อีก ห้า ครับ แล้วก็ระดับ regen crit damage สิบห้า แล้วก็ระดับ ultimate crit damage อีก ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะโบเนาะวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ อ่ะก็ พี วี พี Event ครับ พี วี พี Event วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภานะครับ ก็ หลายคนก็คงชอบเล่น พี วี พี ก็ไม่ได้เล่นสักทีใช่ไหม อ่า ก็ได้เล่นแล้วครับ ตอนนี้ก็จะได้กล่อง แต่อันนี้ก็จะได้จากดันเหมือนกันนะนะครับ สามารถนำคูปองนะครับ แล้วก็ทางด้านของ อ่าลูกบอลแล้วกัน นะครับ ลูกบอลน้ำ ไปแลกได้นะครับ อันนี้ อ่ะแลกได้ในอัตราเลย นี่สำหรับสาย พี วี พี นะครับ ส่วนสายลงดันก็เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมก็คือมีลูกบอลตัวนี้ขึ้นเข้ามานะอ่า เราก็มาดูทางด้านของกล่องสงกรานต์นะครับ กล่องที่สองครับ ผม ที่ผมเปิดไว้แล้วในคลิปนะครับ ผมได้ตัวนี้นะ อันนี้ก็ขายกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอ็ม นะครับ ถ้าได้ตัวนี้นะ ชุดส่วนเซตเนี่ยก็ต้องใส่หกส่วนนะครับ อาจจะมีสามส่วนแล้วก็หกส่วนเออใส่สามส่วนก็ได้ เออใส่หกส่วนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่โดย status เสียดายที่ตัวนี้มันมี crit crit rate หรือ crit damage แค่อย่างเดียวนะครับ มันไม่ใส่สอง crit มาให้นั่นเองนะครับ เสียดายเสียดายอันนี้เสียดายจริงๆนะครับ ถ้าใส่มาสอง crit rate crit damage เนี่ยผมบอกเลยว่า คือของดีเลยอะ่ะ เออ อ่ะแล้วก็เป็น ปืนฉีดน้ำครับ อันนี้น่าจะ E ไม่ได้นะ ก็มาดูทางด้านของนี่ครับบอสก็จะ drop ง่ายขึ้นนะครับ ของในการ drop ง่ายขึ้น อันนี้ก็ได้เปลี่ยนได้นะ แต่ว่าการ drop ก็คงยากครับ ยังไม่เคยได้เลย ผมลงดันไม่เคยได้เลยนะครับ แต่ของปีก่อนเคยได้อยู่ครับ แต่ปีนี้ยังไม่ได้นะ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ หลักๆเลยก็กาชาแมนนั่นแหละครับ ก็ลองดูนะ ใครที่อยากจะเล่นนะครับ บอกเลยว่าเร็วโคตรเท่โคตรดีนะครับ อันเนี้ยสายลง วอลงดันได้หมดเลย พี วี พี ก็ ดีนะครับ ตัวเนี้ยกาชาแมนนะโอเคคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยครับ เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อใช้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับผม